ชวบ แฮปแฮปสวัสดีครับเพื่อนๆครับชาว เอฟ ซี ที่น่ารักของพีพีนะจ๊ะ หลังสงกรานต์นะพี่พีก็มีรถสวยๆดีๆนะมาฝากกันนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับผม วันนี้นะครับพี่พีมีนะครับ Honda Accord นะเพื่อนๆนะ โฉมประวานปี สองพันห้า นะครับ แล้วคันนี้เนี่ยเป็น Minor Change แล้วนะครับผม สวยนะนะครับคันนี้บอกเลยว่า เรียบร้อยมากๆนะครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้นะครับสีเดิมเครื่องเดิม เล่มทะเบียนก็เดิมๆเลยนะจ๊ะ มาเพราะเขาล้อสิบเจ็ดนิ้วนะโปรได้นะเพื่อนๆนะยางดันหลบด้วยนะครับ สวยๆก็เลยทีเดียวเชียวนะครับ เนี่ยวันนี้เราอยู่ที่บ้านนะ นะครับ เอฟ ซี เนี่ยนำมาขายนะครับวันนี้พี่พีก็เลยไปรับเข้ามานะครับจากหน้าเต็นท์นะเจ้าของขายเองด้วยนะครับโดยตรงเลยนะครับ คันนี้ไปได้ขอด สองพันห้าร้อยนะเพื่อนๆนะ สวยๆเลยนะครับนี่จะเป็นเครื่อง สองพัน นะครับเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดนะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นเบาะกำมะหยี่ด้วยนะครับแต่รถสวยครับ นะครับคนที่ชื่นชอบเบาะกำมะหยี่เนี่ยก็คันนี้เป็นคำตอบเลยนะเพราะมันจะไม่ร้อนนะ นี่กันชนเป็นตัวนอกด้วยนะครับมีท่ออีกใบหนึ่ง สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ บอกเลยครับแสน กลางๆเพื่อนๆ ครับคุ้มราคานี้นะฮะบอกเลยว่าสีสวย ภายในก็ถือว่าเรียบร้อยอย่างมากๆนะเดี๋ยวมาดูภายในกันครับ รีโมทใช้ได้นะจ๊ะที่รัก อันนี้คือกดล็อกนะ นี่คือปลดล็อกนะจ๊ะ อ่ะโอเควันนี้บินเดี่ยวมาเลยนะฮะ ภายในบอกเลยว่าสวยสะอาดเพื่อนๆ ไฟสองเท้านะครับแล้วก็แผงกำมะหยี่เนี่ยครับเดิมหมดเลยนะจ๊ะนี่ฮะเบาะกำมะหยี่ เบาะไฟฟ้านะครับยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับ แป้นเหยียบก็ยังสวยอยู่นะเพื่อนๆสวยสะอาดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันเลยดีกว่า รถติดชึ่งและเงียบมากนะครับรถบอกเลยไม่มีสั่นไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะ เบาะกำมะหยี่นี่คือสวยนะ นะครับ เนี่ยฮะ ยังสวยเลยนะครับผม แล้วก็แป้นเท้าเหยียบก็ยังดูดีนะเบาะไฟฟ้านี่เลื่อนได้นะครับ เห็นไหมฮะเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับคนที่ชื่นชอบเบาะกำมะหยี่นะคือไม่ชอบร้อนนะฮะคันนี้ก็เป็นคำตอบได้เลยนะ เอ บี เอส นะครับก็เป็น Airbag นะครับพวงมาลัยก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับยังไม่มีถลอกแต่อย่างใดนะ ขอบเขือบคิ้วนะสติกเกอร์ข้างสันประตูก็เดิมเลยเพื่อนๆนะ ดูฝั่งรถกันเนี่ยครับแผงประตูก็สวยสะอาดนะ กำมะหยี่เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีลอกไม่มีแตกด้วยนะ ซอกตรงประตูเดิมนะครับแล้วก็ เอ บี เอส นะแล้วก็เป็น Airbag ก็ยังเดิมอยู่นะครับหน้าจอสวยด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ยครับเป็นจอ Android นะครับมีกล้องหลังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ลายมงลายไม้หัวเกียร์เนี่ยเดิมมากนะครับที่เก็บของนะครับเบาะกำมะหยี่ เนี่ยครับเดิมจริงๆเพื่อนๆยังสวยสะอาดอยู่เลยนะ ไม่มีขาดนะ ห้องผู้โดยสารหลังก็สวยนะครับไฟสองเท้ายังอยู่ครบนะครับบอกกำมะหยี่นี่บอกเลยว่าสวย ทั้งตัวจริงๆ นะครับผม นี่ฮะ มีร่มแถมให้อันหนึ่ง สวยอะนี่นะฮะ เห็นไหมครับเวลารูปมันจะขนมันจะตั้งนะเวลารูปลงขนมันก็จะลงนะมันมันเหมือนเป็นรอยแล้วแต่ไม่ใช่นะ นี่ฮะกำมะหยี่จะเป็นแบบนี้นะ สวยสะอาดนะผ้าหลังคาก็เดิม สวยแล้วเพื่อนๆคันนี้ มีไล่ฝ้าหลังด้วย บอกเลยว่ารถสวยจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน นะครับเอาก่อนดูห้องเครื่องมีเครื่องเสียงด้วยนะครับเพื่อนๆสวยนะคันนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยมากๆอ่ะมาดูห้องเครื่องกัน ชวบแฮปขอเป็นมือเดียวนะเพื่อนๆนะ เอาว่าเดิมแล้วกันนะห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างเลยนะ ยังไม่ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นะเป็นซูมนะครับ เอ บี เอส นะครับแล้วก็ แผ่นเพจเนี่ยก็ยังเดิมนะเพื่อนๆนะอ่ะลองดูภายในนิดนึง นี่ครับ ขอโทษทีนะยังไม่ได้ล้างเลยแต่ว่าโอเคนะนะครับ รถเดิมแล้วกันนะฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์อะไรก็ยังเดิมอยู่ นะฮะเดี๋ยวมาดูการขับขี่สักรอบดีกว่านะครับว่ามันจะนิ่มนวลแค่ไหนอย่างไรนะเพื่อนๆนะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆ บอกเลยว่า Honda Accord ปาวานนะเพื่อนๆนะ สวยอย่างมากๆเลยนะครับ ยังเนียนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เดี๋ยวขากลับกัน แม่ มันช่างสวยสดงดงามนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ๆขับให้ดูอีกรอบนึงดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนางสาวไทยด้วยนะครับขอบคุณนางสาวไทย ปีนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากๆตอนแรกว่าจะไม่ออกกล้องกันนะแอบถ่ายนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับพี่พีขอขับสักรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็พี่เอก็ ลองขับหนึ่งรอบนะก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู feel ภายในบ้างนะครับเพื่อนๆนะ ขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึงนะฮะรถสะอาดเหลือเกิน นะเดี๋ยวปรับเบาะไฟฟ้านิดนึง อ่าเบาะไฟฟ้าใช้ได้นะครับเอียงหลังนิดนึง แหมโอเคนะอุ้ยเข้ามาข้างในก็ feel ได้นะเพื่อนๆ ไฟส่องแผนที่นะ ก็ยังใช้งานได้นะเพื่อนๆนะเมื่อกี้ที่บอกไว้นะครับพอเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่กล้องหลังทำงานด้วยนะจ๊ะจะบอกให้จุบุ นะครับ นี่เกียร์ว่างนะ หน้าจอก็ยังสวยอยู่นะครับ ภายในถือว่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เป็น เอ บี เอส Airbag นะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ใช้ได้นะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมฮะยังใช้ได้อยู่นะฟิล์มดีนะข้างในดูเหมือนจะมืดนะ นี่ออโต้นะครับ อ่าลืมบอกไปเนี่ยฟิล์มเป็นของอะไรเอ่ย นี่ฮะ ฟิล์ม Black Dragon นะเพื่อนๆนะ แม่อย่างแจ่ม อ่ะเดี๋ยวมาดูหนึ่งรอบเบาๆกันนะจ๊ะเจ้าบุ กินเรือใหม่เท่าไหร่เอ่ย คันนี้ประมาณแสนเก้านะเศษๆนะเพื่อนๆนะ นะครับแล้วก็ ภายในเก๋งก็ยังสวยอยู่นะ นะครับสะอาดสะอ้านนะเพื่อนๆนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูการขับขี่กันนะครับ อันนี้เป็นตัว N นะครับแล้วก็ดึงเข้า ตัว D นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันหนึ่งรอบ ที่หมู่บ้านนะครับว่ามันจะ เรียบร้อยแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะ รถก็ถือว่าเงียบนะเพื่อนๆนะ center ดีนะขนาดร้อยสิบเจ็ดนะครับยางเยิงเนี่ยถึงแม้จะเป็นแก้มเตี้ยนะแต่ก็ยังถือว่า ยังขับดีอยู่นะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวลองมาปล่อยมือก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าโอเคนะ เดี๋ยวมาดูเกียร์สองกันดีกว่าว่าเวลาเหยียบส่งแล้วเนี่ยเกียร์มันเตะดีไหมนะครับ สักนิดหนึ่งนะ ในหมู่บ้านนะเพื่อนๆนะก็ถือว่า safety พอสมควรนะครับก็ไม่ได้ขับเร็วมากแต่ว่า ก็ได้ feel การขับขี่นะครับทั่วไป น้องๆเด็กๆปั่นจักรยานกันอยู่ นะครับผม เดี๋ยวมาดูข้าง สระน้ำดีกว่านะครับ ว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับสักหนึ่งเปิดสักหนึ่งเปิดนะครับสักหนึ่งเปิดนะครับ นะฮะ อ่าเดี๋ยวดูนะฮะ นี่ฮะโอ้โหเกียร์เตะ smooth เลยนะครับเพื่อนๆนิ่มเลยนะครับ นี่ครับ ปล่อยมือได้ครับ จะเอ เป็นหนึ่งรอบที่ถือว่า เรียบร้อยนะ จ้ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเงียบแค่ไหนนะครับพอเข้าตัว P ปุ๊บใช่ไหมครับแล้วเราก็ลองปิดแอร์นะครับ เพื่อนๆดูความเงียบนะครับ รถสตาร์ทอยู่นะเพื่อนๆนะครับ เงียบนะถือว่าโอเคนะ ครับ แล้วไฟส่องเก๋งด้านซ้ายขวาก็ยังใช้ได้นะแต่วันนี้มาคนเดียวก็เลยเปิดให้ดูไม่ได้นะครับ รถถือว่าเงียบมากๆนะเพื่อนๆ นะครับ นี่มี ยู เอส บี ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็หน้าจอใช้ได้นะครับเมื่อกี้ก็ขึ้นเป็นระบบแอร์แล้วนะครับแล้วก็พอเราเข้า เกียร์ถอยนะครับก็ขึ้นเป็น จอหลังด้วยนะครับ นะครับแอร์นี่เป็นดิจิตอลนะเพื่อนๆ เนี่ยครับปรับอุณหภูมิเนี่ยขึ้นลงได้ซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ซ้ายขวาด้วยนะครับอันนี้เป็นแอร์แยกนะนะครับเราเป็นกดเป็น auto เนี่ยมันจะเป็นแอร์คู่นะครับผม อ่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะจ๊ะเป็นหนึ่งรอบที่ถือว่าใช้ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนอกรถกันนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะจ๊ะที่รัก เนี่ยไฟส่องเท้ายังใช้ได้ หูฟิล์มเจ๋งมากอ่ะอยู่ข้างในมืดมืดเลยเพื่อนๆนะฮะออกมานี่บอกเลยว่าอย่างสว่างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เนี่ย คันนี้เป็น Honda นะครับ นะครับ Accord โฉมปาวานนะปี สองพันห้า ด้วยนะครับ ออโต้และคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะ เป็น เอ บี เอส Airbag คู่นะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผม ลืมบอกไปอีกหนึ่งจุดนะจ๊ะที่เป็นจุดสำคัญ นะส่วนตัวผมนะ นี่ครับทะเบียนก็สวยด้วยหมวดแท้นะสสลาสบรศรีนะหมวดเศรษฐีอีกแล้วสามหกศูนย์แปด สามหกเป็นเก้า เก้าหกเจ็ดเพื่อนๆจ้า คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะรับไปเลยที่หนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันบาทจ้ามารับไปเลยขอบคุณครับ